ก็อยู่กันกับ อี พี ที่สามแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำอะไรอย่างนี้แหละครับ อยู่ในเกมนอนเหมือนเดิม คลิปนี้ผมขอสักประมาณ เหมือนเดิมเลยครับ ห้าร้อยไลค์ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ก็มากดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเค กินไป กินไป อู้อาหาร อาหารแบบพรีเมียม อย่ามาแย่งผม อย่ามาแย่งผมนะ อะไรเนี่ยผมเป็นห้าอะไร ห้าเจ็ดจุด อะไรก็ไม่รู้ครับ โอเค กินอาหารอร่อย อร่อย อุ้ย บาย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  กิน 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 อู้ ผมอยู่อันดับเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย ผมอยู่อันดับเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ แหละเท อืม น่าจะ อืม ไหน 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 มีใคร มีใครมากิน อย่าแย่ง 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 บังอาจ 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 อาจ เจ้าบังอาจมาก บังอาจ บังอาจ บังอู้ ไม่นะ ยัมมี่ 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 อร่อย โอเค กิน ไม่ ผมตาย ทำไมโคตร